ต่อไปเรามาดูผลของการรบกวนสมดุล ในส่วนของความดันนะครับว่าความดันมีผลต่อภาวะสมดุลอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับในระบบในการทดลองนะครับก็จะประกอบ
Consider the equilibrium between iodine gas molecules, I2, and iodine atoms at high temperature.
ด้วย สารที่มี status เป็นแก๊ส 2 ตัว ตัวที่ 1 คือไอโอดีนมีสีม่วง
Iodine molecules in the gas phase are a purple color, and iodine atoms are colorless.
นะ ครับสีม่วง ตัวที่ 2 ไอโอไดด์นะครับไอโอไดด์คือ ไอลบนะครับแต่ว่า
Under the given reaction conditions, the ratio of I2 molecules to iodine atoms is 2 to 3 at equilibrium, as shown in the microscopic view.
ใน โปรแกรมเขาใส่เครื่องหมายลบไม่ได้ให้เธอรับรู้เองว่าอันนี้ คือ ไอลบ นะครับไอโอ ไดด์สี เทา นะครับ โมลทั้งสองเมื่อผสมกันก็จะได้สี
Let's stress this system by changing the pressure.
ม่วงอ่อนๆประมาณนี้ นะครับ
Click on one of the pressure buttons.
คราวนี้เรามาดูว่า ณจุดเริ่มต้นประกอบด้วยแต่ละตัวอย่างละกี่โมลนะครับเริ่มตัวที่ 1 ไอโอดีนตอนเริ่มต้นมี4โมล ไอโอไดด์เริ่มต้นมี6โมลนะครับเพราะนั้นถ้าถามว่าโมลเริ่มต้นใครมากกว่าคำตอบก็คือไอโอไดด์มีจำนวนโมลมากกว่าไอโอดีนนี่คือภาวะสมดุลของไอโอดีนกับไอโอไดด์นะครับต่อไปครูจะรบกวนภาวะสมดุลโดยการ increase pressure เพิ่มความดันนะครับให้นักเรียนสังเกตโมลนะครับสังเกต
You have increased the pressure by decreasing the volume of the container.
สีนะครับ สังเกต ภาชนะ
The system can partially offset this stress by decreasing the moles of gas.
สังเกตนะครับพื้นที่ ของแก๊สจะ ลดลง ลดปริมาตรลง ลด ปริมาตรความดันเพิ่ม
Recall that pressure is directly proportional to the moles of gas.
นะครับ เมื่อลดปริมาตรความดันเพิ่มสังเกตสีนะครับ
Because of the 2-to-1 mole ratio in the balanced equation, the moles of gas can be decreased if the system shifts to the left, producing iodine molecules and decreasing the number of iodine atoms,
สังเกตอนุภาคโมเลกุลว่า อะไรมีปริมาณ เพิ่มขึ้น ถ้าดู รูปข้างบนไม่เก็ตก็ลองมาดูข้างล่าง นะครับ ตัว ล่างจะเป็นกราฟ แสดงออกมาก็จะเห็นว่าไอโอดีน
as you can see in the microscopic view.
เปลี่ยน เป็น 6 โมล ส่วนไอโอไดด์เปลี่ยนเป็น
As more iodine molecules, which have a purple color, are produced,
2 โมล นะครับ แสดง ว่า
the color of the equilibrium mixture darkens.
เมื่อระบบเข้าสู่สมดุลใหม่หลัง จากถูกรบกวนสมดุลโดยการเพิ่มความดันนะครับ
This can be seen in the macroscopic view. Note that the total number of gas particles has decreased from 10 to 8.
ระบบจะ ปรับตัวใหม่ โดยการเกิดปฏิกิริยาทิศทางไปทางนี้นะครับเดี๋ยว shift left นะครับแสดงว่าระบบปรับตัวไปทิศทางนี้ณสมดุลใหม่ความเข้มของไอโอดีนจะมากกว่าเดิม ไอโอไดด์ก็จะลดลงนะครับอันนี้กรณีที่เราเพิ่มความดัน ถ้าเปลี่ยนเป็นลดความดันล่ะนะครับถ้าลดความดันคุณจะกด decrease pressure นะครับเมื่อกี้ลดขนาดภาชนะ
You have decreased the pressure by increasing the volume of the container.
รอบนี้ต้องดึงขึ้นใช่ไหม ดึงกระบอกสูบขึ้นนะครับสังเกตสีเหมือนเดิม
Le Chatelier's principle states that this stress will be partially offset.
ลูก ว่าไอโอดีน มันเพิ่มหรือลด
The system can partially offset this stress by increasing the moles of gas.
ไอโอไดด์ มันเพิ่มหรือลด นะครับ ตอนนี้สังเกตการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะ ครับว่ามีตัวไหนเปลี่ยนแปลง
Pressure is directly proportional to the moles of gas.
นะครับ ถ้าดูตามสมการนะครับ
Because of the 2-to-1 mole ratio in the balanced equation, more moles of gas can be produced if the system shifts to the right, producing more iodine atoms,
ถ้าดูตามสมการนะครับ ไอโอดีนสลายตัว เป็นไอโอไดด์ สมดุลใหม่ เรียบร้อยแล้วครับที่สมดุลใหม่สีเป็นยัง ไงเข้มขึ้นหรือจางลงกว่าเดิมนะครับไอโอดีนมีปริมาณเพิ่มหรือ
as you can see in the microscopic view. As more iodine atoms, which is a colorless gas, are produced,
ลด ไอโอไดด์ เพิ่มหรือลดนะครับไอโอไดด์ มี 10 โมลเลย
the color of the equilibrium mixture lightens, as you can see in the macroscopic view.
นะครับ แสดง ว่าสมดุลปรับตัว ใหม่นะครับเพื่อเข้าสมดุลใหม่นะครับมีการปรับตัว
Note that the total number of gas particles has increased from 10 to 12.
เพื่อเข้าสมดุลใหม่ ไอโอดีน จะสลายตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงนักเรียนดูกราฟ ดูสมการก็จะได้คำตอบเติมลงในตารางบันทึกผลได้ครับ